สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทย เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะ พี่น้อง จะพามาทำคะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยนะคะ ซุเทื่อนะคะ เยาสิพาทำเป็นราดน้ำมันหอยนะคะ แต่มื้อนี้จะเอามาผัดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ซึ่งเยาบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดนะคะ วิธีหั่นผักของเยาก็จะหั่นเป็นท่อนแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นราดนะคะ พี่น้อง เยาจะเอาท่อนยาวๆ โคโลเคเลเลยค่ะ แบบใช้ตะเกียบคีบกินอย่างนั้นได้เลยค่ะ คะน้าฮ่องกงค่ะ บ่ว่าสิผัด หรือว่าสิราด แบบว่าวางเรียงแล้วน้ำมันหอยราด หรือเฮาสิผัดไปกับน้ำมันหอยเลยนะคะ พี่น้อง ต้องลวกก่อนทุกครั้งค่ะ ไม่งั้นคะน้าเราจะขม บางคนจะแปลกใจว่าเป็นหยังเฮาเอามาผัดเลย เป็นหยังคะน้าเฮาคือขม เพราะว่าคะน้าฮ่องกงเนี่ย มันต้องลวกค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ลวกบ่ได้ค่ะ ขมเลยล่ะค่ะ กินบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง บางคนบ่มักขมเนาะค่ะ แต่ว่าผู้ใดมักขมถือกินมะระได้ กินแบบอะไรที่ของขมได้ สะเดาได้ อันนี้ก็คือเหมาะ แต่ว่ามันขมแล้วมันกินกับน้ำมันหอยมันบ่เข้ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องลวกก่อนทุกครั้งค่ะ ถึงจะผัดหรือทำอย่างอื่นได้ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนอื่นค่ะ วิธีการลวกของเยาค่ะ ใส่เกลือลงไป ปลายช้อน ช้อนโต๊ะเล็กค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช ที่สำคัญเลยค่ะ เกลือทำให้ผักเฮาเขียวสวยค่ะ ส่วนน้ำมันพืชนี่เฮ็ดให้ผักเฮาเหลื่อมมันน่ากินค่ะพี่น้องนะคะ มันจะบ่แบบว่าเขียวเหี่ยวแต่เสะนะคะ พี่น้อง มันจะมันสวยน่ากินค่ะ หลังจากลวกเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลวกสัก 2 ถึง 3 นาที หรือ 10 นาทีก็ได้ บ่ต้องถึง 5 ถึง 10 นาทีค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะเอาไปผัดต่ออยู่ค่ะ เอาไปน็อกกับน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งเลยค่ะพี่น้อง น้ำเย็นจากตู้เย็นเลย แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยค่ะ หลังจากน็อกเสร็จแล้วค่อยเอามาผัด รับรองว่าคะน้าเราจะกรอบอร่อยค่ะ เคล็ดลับนะคะพี่น้อง สำหรับอันนี้ที่แบบเยาเฮ็ดกินแล้วแซ่บ บอกต่อค่ะ เดี๋ยวปิดหน้าต่างค่ะพี่น้อง อีหยังที่กินเฮ็ดแล้วกินแซ่บกินนัว เยาก็สิบอกทุกผู้ทุกคนนะคะ สิบ่มีการกักว่า โอ๊ย บ่ให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าเยาบ่ได้เฮ็ดขายนะคะ เยาทำกินเองในครอบครัวนี่แหละค่ะนะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพฯตอนนี้ก็คือเฮ็ดให้เจ้านายค่ะ แต่คันไปอยู่บ้านอยู่ซ่องก็คือเฮ็ดให้พ่อให้แม่กินนะคะพี่น้อง ก็ทุกสูตรทุกเมนูที่เฮ็ดจะไม่มีกัก บ่มีหวงสูตร เฮ็ดกินแล้วแซ่บก็บอกต่อแค่นั้นนะคะ นะคะ เอาละค่ะ <coughs> เยาลวกผักไปเรื่อยๆ จัก 3 ถึง 4 นาทีก็ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาผัดต่อค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากน็อกกับน้ำเย็นเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาทำการผัดเลยค่ะ ผัดคะน้าของเยานี่สิใส่น้ำมันเยอะแน่นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะนะคะ คะน้าฮ่องกงนี่ค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมหลายๆ ค่อยสิแซ่บเด้อค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเยอะๆ ค่ะ อร่อย ค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ อาหารทุกชนิดของเราค่ะ จะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่กระเทียมเหมือนกันค่ะ ถ้าเฮาเอาพอขาวๆ บ่ทันได้มีกลิ่นหอมค่ะ เวลาเฮาผัดผักขึ้นไปแล้ว มันก็บ่แซ่บ มันบ่มีกลิ่นนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่คะน้าที่เราลวกแล้วลงไปค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ สำหรับคนที่มักแบบผัดผักเลยค่ะ แนะนำว่าคะน้าฮ่องกงนี่เอามาผัดจั่งซี้สิแซ่บกว่าที่เอาไปราดน้ำมันหอยแบบว่าวางเรียงแล้วก็ราดนะคะ จะอร่อยกว่าค่ะ สำหรับคนมักนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป สูตรนี้จะเน้นน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วนิดนึง ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราใส่ผงปรุงรสไปแล้ว ตามด้วยน้ำตาลทราย ตัดหวาน เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟแห้งๆ ค่ะ คนเลยค่ะ สำหรับคนที่เฮ็ดแบบว่ากินเองนะคะ คนดีๆ ส่ำนี้ปิดไฟเอาเลยค่ะ เดี๋ยวจะผัดอีกจักนิดนึงค่ะ ก็สิปิดไฟค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าค่อยสิกินนำได้ค่ะ เอาละค่ะ ขออนุญาตชิมหน่อยนึงค่ะ สุดยอดแซ่บ เอาละค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ คะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยเฮ็ดง่ายค่ะ พี่น้องสามารถเฮ็ดกินเฮ็ดอยากได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะเอาใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ คะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ยังมาเฮ็ดสูตรผัดให้เบิ่งค่ะ ทุกครั้งจะทำแบบว่าสูตรราดน้ำมันหอย คือลวกคะน้าเสร็จแล้วก็ไปวางเรียงในจาน แล้วก็เฮ็ดน้ำมันหอยไปราดนะคะ แต่มื้อนี้เอาแบบง่ายๆ แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง ผัดเลยค่ะ แต่ว่าคะน้าฮ่องกงเนาะค่ะ ไม่ว่าจะราดหรือจะผัดหรือจะทำเมนูไหนๆ ค่ะ แนะนำว่าต้องลวกก่อนทุกครั้งค่ะ ไม่ฉะนั้นมันจะทำให้คะน้าเราขม ขมกินบ่ได้เลยล่ะค่ะพี่น้อง มันจะมีความขมออกมานะคะ คะน้าฮ่องกงนี่บ่คือคะน้าไทยแบบว่าที่เฮากินแบบว่าราดหน้าซั่นนะคะ อันนั้นเฮาสามารถกินสดได้เลยค่ะ แต่จะมีความขม แต่ว่าอันนี้บ่ได้ค่ะพี่น้อง มันจะมีความขมนะคะ ทุกชนิดทุกอย่างที่เฮาสิเฮ็ดเกี่ยวกับเมนูนี้ คือต้องลวกก่อนเท่านั้นนะคะ พี่น้อง ค่อยสิแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ลวกน็อกน้ำเย็นนะคะ ที่ใส่น้ำแข็งลงไปด้วย รับรองว่าจะกรอบอร่อยอย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ สำหรับผู้ใด เฮ็ดกินฟันดีๆ ค่ะ บ่ต้องผัดจนเป็นสีไตหนึ่งคือเหย้าแบบนี้ค่ะ เพราะว่าของเหย้านี่เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินค่ะ จำเป็นต้องทำให้มันแบบว่าสุกมากกว่าเดิมสำหรับคนกินคือเฮาคนหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง ปกติเฮากินมันสุกประมาณ 30 นะคะ ของเหย้านี่ต้องสุกประมาณ 50 เลยค่ะพี่น้องนะคะ มันก็เลยจะออกกรอบนิดๆ นุ่มหน่อยๆ นะคะ ก็อีกสไตล์หนึ่งนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ด้วยค่ะพี่น้อง มาจ้า กำลังหอนๆ ควนหวนๆ ค่ะ คะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยด้วยกันจ้า